วันนี้คือวันขายชาติครับ 25 ตุลาคม 2565 ครม.มีมตินะครับ ว่าต่อไปนี้ต่างชาติเอาเงินเข้ามาแค่ 40 ล้านบาท สามารถซื้อที่ดินได้ 1 ไร่ โดย 40 ล้านบาทนี้เนี่ยครับ เอามาซื้อพันธบัตรรัฐบาล และคงไว้แค่ 3 ปีนะครับ แล้วก็ถอนเงินออกไม่ได้ แต่ที่ดินจะเป็นของเขาไปชั่วกาลปวสานครับ นี่คือการขายชาติอย่างชัดๆนะครับ ใครที่ไม่เห็นว่านี่คือการขายชาติ มันก็คือพวกขายชาตินั่นเองครับ ผมในฐานะที่ปรึกษากระทรวงการคลังหลายประเทศ เป็นที่ปรึกษาขององค์การสหประชาชาติหลายต่อหลายหน่วยงาน รู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่างดีที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยนะครับ เห็นชัดเจนครับว่าไม่มีประเทศไหนในโลกให้สิทธิพิเศษขายชาติ เช่นที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ครับ มีอย่างที่ไหน เอาเงินเข้ามาแค่ 40 ล้าน 3 ปีเอาเงินคืนไปและได้ที่ดิน เมื่อต่อไปขายต่อเนี่ยครับก็ได้กำไรฟันไป โดยที่แทบจะไม่ต้องเสียภาษี ตอนซื้อก็ไม่ต้องเสียภาษี แล้วเราได้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไรครับ แต่ละปีแต่ละปีก็แทบไม่มีการเสียภาษีที่เรียกสิ่งปลูกสร้าง ภาษีมรดกก็แทบไม่ได้เก็บ เราจะได้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไหนครับ มีแต่ว่าพวกขายชาติต้องการที่จะขายที่ดินพวกเจ้าสัวนายหัวที่เก็บสะสมที่ดินไว้เยอะๆ อยากจะขายออก แล้วได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเอง พวกนี้ไม่ได้ทำเพื่อชาติ แต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแท้ๆ นี่เป็นสิ่งที่น่าละอายเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้การขายชาตินี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเด็ดขาดนะครับ พวกเราต้องสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของพวกเรา ยกเว้นในพวกขายชาตินะครับ ที่มันจะไม่คิดจะสู้ มันคิดจะปกป้องนายชั่วๆของมันเท่านั้นเองครับ